เขาคิดถึงหนูมากนะจ๊ะเขาคิดถึงหนูมากนะจ๊ะเขาคิดถึงหนูมากนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้นะจะเป็นเรื่องของ ความรักนั่นแหละนะคะ เกี่ยวกับคนที่ เอ่ออาจจะแอบชอบใครบางคนอยู่ ซึ่งก่อนหน้านี้เราอาจจะไปแบบมีอิทธิพลอะไรบางอย่างในชีวิตเขาหรืออาจจะไปข้องเกี่ยวข้องแวะกับชีวิตของเขา แต่ตอนเนี้ย เรารู้สึกว่าเราจะอยากจะนิ่งเงียบหายไปบ้าง อยากรู้ว่าความนิ่งเงียบของเราเนี่ยทำให้เขาคิดถึงได้บ้างหรือเปล่าว้ายเนาะเดี๋ยววันนี้มาไขข้อข้องใจกันนะ เดี๋ยวแบ่งไพ่นะคะออกเป็นสองสำรับนะคะ มีให้เลือกวันนี้เป็น Pick a Card สองกองนะ แต่จะจัดเต็มเลยนะคะ จัดเต็มกันไปเลยสองกองนะคะ ให้ดูหน้าไพ่ก่อนนะ เดี๋ยวให้เลือกไพ่นะคะ กองที่รู้สึกดึงดูดใจมากที่สุด แล้วเราเดี๋ยวเรามาฟังฟังคำนายกันเนาะนะคะอ่ะมีให้เลือกแค่สอง สอง choice เท่านั้นนะจ๊ะ ก็คือกองที่หนึ่งกับกองที่สองนะคะ ให้หลับตาเนาะทำสมาธิหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นหายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลาย สักสามลมหายใจหรือจนกว่าจะรู้สึกสบายใจก็ได้นะคะ จากนั้นหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาอ่าเอ่อหายใจเข้าลึกๆเคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วก่อนนะแล้วก็หายใจออกยาวๆส่งกระแสจิตผ่านดวงตาที่สามออกไปนึกถึงหน้าของคนที่เราจะถามถึงนะว่าความนิ่งเงียบของเราเนี่ย หรือการที่เราเงียบหายไปเนี่ยมันทำให้เขาคิดถึงได้บ้างหรือเปล่านะ สักสามลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธิจากนั้นหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะแล้วก็เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจหนูมากที่สุดนะ ย้ำหัวข้ออีกทีความเงียบของเราทำให้เขาคิดถึงได้บ้างหรือเปล่าหนึ่งหรือสอง หากหนูสับสนนะฟังมากกว่าหนึ่งกองไปเลยนะเพราะว่าการแรนดอมแล้วก็มาเจอคลิปแสดงว่ามีพลังงานของหนูซ่อนอยู่แต่ถ้าเกิดหนูเด็ดเดี่ยวสามารถเลือกกองเดียวได้แต่ถ้าเกิดใครที่ยังเลือกไม่ได้เนาะก็ลองทำสมาธิใหม่นะคะทำสมาธิอีกสักรอบสองรอบถ้ารอบสองรอบก็ยังสับสนก็ยังรู้สึกว่ามันอยากเลือกทั้งสองกองเลยให้ฟังคำนายมากกว่าหนึ่งกองไปเลยฟังยาวๆไปจนจบจนจบคลิปไปเลยแต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกเด็ดเดี่ยวก็เลือกกองเดียวได้ใครที่ยังเลือกไม่ได้นะเดี๋ยวกดพอส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำนายกันไล่ไปทีละกองนะเริ่มต้นจากกองที่หนึ่งตามด้วยกองที่สองตามลำดับแบบนี้แต่ถ้าเกิดสับสนฟังไปเลยทั้ง รอบเดียวนะสองกองไปเลยรวดเดียวเลยเดี๋ยวมาดูพลังงานกันอ่ะเริ่มต้นจากกองที่หนึ่งกันก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า ความเงียบของเราทำให้เขาคิดถึงได้บ้างหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวขอดูพลังงานหน่อยเนาะ อืม The Magician คนที่หนูชอบ น่าจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง หรืออาจจะเป็นคนที่โดดเด่น หรืออาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีคนให้ความสนใจเยอะนะคะอ่ะเดี๋ยวขอดูพลังงานหน่อยค่ะ ว่าความเงียบของเราจะทำให้เขาคิดถึงได้บ้างหรือเปล่าเนาะ The Temperance นะคะ ดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนกับว่า หนูน่าจะมีการ take action อะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือการเข้าหาเขาบ้างแหละนะซึ่งหนูก็มามาหายหายกับเขาเหมือนกันเนาะบางครั้งบางทีหนูก็อาจจะแสดงออกบางครั้งบางทีหนูก็อาจจะนิ่งเงียบด้วยความที่หนูอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากจะแสดงออกให้มันมากเกินไปเดี๋ยวดูไม่งามนะหรืออาจจะแบบ เอ่อมีมีมีความระมัดระวังตัวนะคะเอ่อ แต่ต้องบอกเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างทุกการกระทำที่หนูทำกับเขาอะมันเหมือนกับว่า เขารับรู้แล้วก็ การกระทำของหนูมันไปอยู่ในใจเขาแล้วนะอ่ะเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยละกันเนาะว่า พอหนูนิ่งเงียบหายไปหรือการนิ่งเงียบหายไปของหนูมันทำให้เขาคิดถึงได้บ้างหรือเปล่าขอดูพลังงานหน่อยนะจ๊ะ โอ้ Knight of Cups ชัดเจนเลยนะ ชัดเจนเลยนะว่าความนิ่งเงียบของหนูอ่ะมันทำให้เขาคิดถึงได้มากเลยนะจ๊ะเออนะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะว่า คือคนที่หนูชอบอาจจะเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นคนที่มี คนรายล้อมเยอะคนลุมล้อมเยอะคนลุมรักเยอะหรืออาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ที่อาจจะมีแต่คนเข้าหา และการที่หนูเข้าหาเขาไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดก็แล้วแต่ต้องบอกเลยว่าเขาเห็นนะตัวหนูมีความโดดเด่นนะคือเขามีคนลุมล้อมเยอะมีคนให้ความสนใจเยอะแต่หนูเป็นคนที่บางครั้งก็เข้าหาเขาบางครั้งก็เงียบหายไป มันคือความโดดเด่นที่น่าสนใจนะหรือหนูอาจจะเข้าหาเขามากเลยช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วหนูก็ถอยตัวเองออกมา มันทำให้การกระทำของหนูอ่ะ มันทำให้เขารู้สึกสนใจในตัวหนูแล้วนะและถามว่าพอหนูนิ่งเงียบหายไปเนี่ย มันทำให้เขาคิดถึงได้บ้างหรือเปล่าต้องบอกเลยเขาคิดถึงหนูมากนะจ๊ะ คิดถึงหนูมากคิดถึงตลอดเวลานะและเป็นไปได้เหลือเกินว่าเขาน่าจะ เอ่อนึกถึงช่วงเวลาที่ หนูเข้าหาเขาแล้วมีการเถียงกับตัวเองสับสนในตัวเองเหมือนกันว่าเอ๊ะจริงๆแล้วหนูรู้สึกยังไงกับเขากันแน่บางครั้งบางทีหนูก็เข้ามาบางทีหนูก็เงียบหายไปหนูกำลังรู้สึกยังไงคือต้องบอกเลยว่าหนูทำให้เขาคิดมากได้ คือคือนอกจากคิดถึงหนูทำให้เขาคิดมากได้คิดมากเรื่องหนูอะนะสนใจเรื่องหนูอยากรู้ว่าหนูเป็นยังไงรู้สึกยังไงทำไมนิ่งเงียบหายไปทำไมอยู่ๆหายไปนะแล้วมีโอกาสว่าเขามองหาหนูด้วยนะ นะนึกถึงมองหาจินตนาการนะคาดการณ์ว่าหนูคงยุ่งมั้งหนูคงอย่างนั้นอย่างโน้นอย่างนี้มั้งนะคิดแทนหนูด้วยนะเพราะว่า มันเหมือนกับว่า ความ ความแตกต่างของหนูอ่ะ มันทำให้เขารู้สึกสนใจในตัวหนูอยู่แล้ว หนูไม่เหมือนคนอื่นนะ คนอื่นอย่างที่บอกไปเขามีคนรายล้อมลุมล้อมเขาเยอะมาก มีคนให้ความสนใจเขาเยอะมาก มีคนที่อยากจะเข้าหาเขาเยอะมาก และเผลอๆเขาก็เป็นคนที่มีคนเข้าหาโดยตลอดเวลา แต่หนูคือคนที่เข้าหาและเงียบหายไป หนูคือคนที่มามาหายหาย ทำให้เขารู้สึกว่าไอ้ความไม่สม่ำเสมอตรงเนี้ย มันทำให้ให้หนูน่าสนใจมาก ทำให้เขารู้สึก นึกถึงอะนะ นึกถึงคิดถึงอยู่ตลอดเวลา และการนิ่งเงียบของหนูต้องบอกเลยว่าทำให้เขารู้สึกนึกถึงคิดถึงตลอดเวลาอย่างแน่นอน และอย่างที่บอกไปเขาดูมองหา มองหาหนูสนใจในตัวหนูอยากรู้ว่าหนูเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักใบแล้วกัน ว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับเขาเนาะ Five of Swords ต้องบอกเลยนะ เขาดูเหมือน เขาดูเหมือน ยอมจำนนให้กับหนูเหมือนกันนะ คือต้องบอกว่าความรู้สึกของเขาตอนเนี้ย มันมีความรู้สึกแบบ เหมือนหนูถือไพ่เหนือเขาอะ หรือเขาอาจจะรู้สึกนึกถึงคิดถึงหนูมาก จนจนจนทนไม่ค่อยจะไหวเท่าไหร่ ทนไม่ค่อยจะไหวเท่าไหร่ คือมันเหมือนมันอึดอัดใจอะนะ การที่หนูนิ่งเงียบไป ถ้าถามว่าทำให้เขาคิดถึงได้ ได้ไหมเนี่ย ต้องบอกเลยได้และได้มากด้วย เพราะมันทำให้เขารู้สึกอึดอัดใจ อึดอัดกับการกระทำของหนู อึดอัดกับความมามาหายหายของหนู อึดอัด อึดอัดแบบ อึดอัดตรงที่เขาเองก็อาจจะไม่กล้าแสดงออกอะไรมากด้วยแหละนะ มันก็เลยทำให้เขายิ่งอึดอัด เพราะฉะนั้นการที่หนูนิ่งเงียบหายไปถามว่ามีผลต่อใจเขาหรือทำให้เขาคิดถึงได้ไหม ต้องบอกเลยทำให้เขาคิดถึงได้และคิดถึงมากด้วย เออ อ่ะ สุดท้ายขออีกสักหนึ่งใบนะ โอ้ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่า ความคิดถึงนี้นะทำให้เขา ไม่สนใจคนอื่นเลยนะ มันเหมือนกับว่าจิตใจของเขาความคิดของเขาความรู้สึกของเขามันจดจ่ออยู่กับหนูมากๆเลย เพราะฉะนั้นการที่หนูนิ่งเงียบไปนะส่งผลกับเขาอย่างแน่นอนทำให้เขานึกถึงคิดถึงอยู่ตลอดเวลาทำให้เขามองหาหนูทุกวินาทีทำให้เขารู้สึก อยากจะ take action เต็มที่ทำให้เขารู้สึกว่า ในความคิดในสมองในจิตใจของเขาเนี่ย ล้วนมีแต่หนู อยู่คนเดียวตลอดเวลา อืมพอดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยความรู้สึกของเขาที่มีต่อหนู หลังจากถ้าเกิด ถ้าบอกว่าหนูนิ่งเงียบไปแล้วมีผลต่อใจเขาไหมมีผลต่อใจเขา การนิ่งเงียบของหนูทำให้เขาคิดถึงได้ไหมทำให้เขาคิดถึงหนูได้มากๆ และต้องบอกเลยว่ามากมาย คิดถึงจนทนไม่ไหว คิดถึงจนกระส่ายกระสับ คิดถึงจนนอนไม่หลับ คิดถึงจน อยากจะไปรับ อยากจะไปหาหนูในช่วงเวลาที่หนูนิ่งเงียบหายไปเลยทีเดียว เพราะดูเหมือนกับว่าเขากังวลใจ เขามองหา เขาสนใจนะ เขารู้สึกไม่สบายใจ อึดอัดใจ กระวนกระวายใจนะ แล้วก็สายตรงสายตาความรู้สึกอะไรต่างๆของเขานะ มันจดจ่ออยู่ที่หนู เหมือนรอคอยให้หนูทักกลับมา รอคอยให้หนู มีการ take action อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเขา เพราะว่าเขาน่าจะ เริ่มเขาเรียกว่ารู้สึกสนใจหนูมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ จากการที่หนูมามาหายหายหรือว่านิ่งเงียบหายไปนี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าการนิ่งเงียบของหนูส่งผลให้เขาคิดถึงได้มากเลยทีเดียว เออ ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของหนูนะคะ ยินดีด้วยนะ มาค่ะต่อกันที่กองที่สองนะ มาดูกันว่า ความนิ่งเงียบของหนูทำให้เขาคิดถึงได้ไหม เออ อ่ะ เดี๋ยวขอดูพลังงานก่อน เอาก่อนอื่นดูพลังงานความสัมพันธ์ของหนูสองคนก่อนแล้วกันเนาะว่าเป็นอย่างไรนะ โอ้โห ความสัมพันธ์ดีอยู่นะ ความสัมพันธ์ดีอยู่นะ ดูเหมือนเขาก็รู้สึกดีนะ กับการมีหนู หรือว่าการได้เห็นหนูนะ หนูก็รู้สึกดีกับการที่มีเขาหรือเห็นเขา อ่ะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรเนาะ อ๋อ ใบแรกมาลืมบอก Ten of Cups นะคะ อืม ความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์นี้ดูซับซ้อนเหมือนกันเนาะนะคะ เอ่อ ซับซ้อนในที่นี้คือไม่ว่าคนที่เลือกกองนี้อาจจะมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนก็ได้ เขาอาจจะมีใครมาเกี่ยวข้องกับเขาเยอะ หรือเราอาจจะมีใครมาเกี่ยวข้องกับเขาเยอะ กับกับเราเยอะก็แล้วแต่เนาะ เอ่อ ดูเหมือนกับว่า คือถ้าความสัมพันธ์นี้ถ้าเขามีใครมาเกี่ยวข้องกับเขาเยอะ นี่ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่มันอาจจะ ทำให้เรากังวลใจเนาะ หรือถ้าเกิดเรามีคนเกี่ยวข้องกับเราเยอะ ก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้เขากังวลใจได้ด้วยเหมือนกัน คือความสัมพันธ์นี้ดูดู happy แต่ก็ดูมีความกังวลใจอะไรบางอย่างนะ อ่ะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะ อ่ะ Three of Swords เนาะ อ่ะ Page of Swords Page of Swords อืม โอเค ดูเขามีความหึงหวงเราอยู่เหมือนกันเนาะ ดูเหมือนกับว่าการที่นิ่งเงียบหายไปของเราถามว่าทำให้เขาคิดถึงได้ไหม นอกจากความคิดถึงอ่ะ มันมีความหึงหวงด้วยนะ อ่ะ ขอดูอีกสักสองใบแล้วกันเนาะ Four of Pentacles นะคะ อ่ะ อีกสักใบค่ะ Queen of Cups ชัดเจนเลยนะ ชัดเจนเลยว่า จริงๆเราต้องบอกว่าอย่างนี้นะ ทั้งหนูและเขาต่างมีความรู้สึกดีๆต่อกัน เขาดูแฮปปี้กับการมีหนูอยู่ในชีวิต หนูก็ดูแฮปปี้ที่มีเขาอยู่ในชีวิต แต่ต้องบอกเลยว่าทั้งเราและเขานะ เขาอาจจะมีใครอยู่ก็ได้นะ หรืออาจจะมีคนมาเกี่ยวข้องกับเขา หรือเราอาจจะมีใครอยู่ มีคนมาเกี่ยวข้องกับเขาอะไรต่างๆก็แล้วแต่ แต่ต้องบอกเลยว่าการนิ่งเงียบไปของหนู นอกจากทำให้เขาคิดถึงได้แล้ว ต้องบอกเลยว่ามันทำให้เขาหึงหวงหนูหนักมากด้วยเช่นเดียวกันค่ะ คือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่า ความเงียบของหนูมันทำให้เขารู้สึกกังวลใจ รู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกหึง รู้สึกหวง รู้สึกห่วง รู้สึกกลัวจะเสียหนูไป มันมีความรู้สึกกลัวน่ะ มันมีความรู้สึกกลัวจะเสียหนูไป มันมีความรู้สึกหึง มันมีความรู้สึกหวง มันมีความรู้สึกห่วง เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าการนิ่งเงียบไปของหนูทำให้เขารู้สึกคิดถึงได้ไหม ต้องบอกเลย คิดถึงได้ ทำให้เขารู้สึกคิดถึงได้เลย แต่นอกเหนือจากความคิดถึงแล้วมันมีความหึงหวงเกิดขึ้นด้วย เขารู้สึกหึงหวง รู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกกังวลใจ รู้สึกร้อนรุ่มในใจ รู้สึกกระวนกระวายใจ กลัวจะเสียหนูไป มันมีความกลัว พอหนูนิ่งเงียบไป เขาเกิดความกลัวขึ้นในหัวใจแน่นอน กลัวจะเสียหนูไป กลัวเขา กลัวหนูจะทิ้งเขา กลัวหนูจะเปลี่ยนใจ กลัวหนูจะไม่สนใจ กลัวหนูไปมีใคร กลัวใครมาจีบหนู กลัวหนูไปจีบใครด้วยนะ คือมันมีความไม่สบายใจเกิดขึ้นมากเลยอะ คือต้องบอกเลยว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตัวหนูเวลานิ่งเนี่ยอาจจะดู อาจจะดู อาจจะสามารถเนาะมีอิทธิพลหรือมีพลังงานที่ทำให้เขารู้สึกกังวลใจไม่สบายใจได้ง่ายเหลือเกิน หรือการนิ่งเงียบของหนู มันดูทรงพลัง มันดูทรงพลัง ทรงพลังในที่นี้คือต้องบอกเลยว่าเวลาที่เขามีหนูอยู่ในชีวิตอะมันเหมือนมี มันเป็นพลังงานที่ดีมากๆ หรือเขาอาจจะรู้สึกแฮปปี้ มีความสุข หรือรู้สึกดีมาก เวลาที่มีหนูอยู่ในชีวิต หรือว่าได้เจอหนูก็ได้นะ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าการที่หนูนิ่งเงียบหายไป มันทำให้เขาใจคอไม่ดี ยิ่งถ้าเกิดหนูนิ่งเงียบนานนะ ใจคอเขาไม่ดีมากๆ ความหึง ความหวง ความห่วง ความกังวลใจ ความแพนิคเกิดขึ้นในความรู้สึกของเขาหนักมากด้วย เพราะดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนเขามีความรู้สึกดีให้กับหนูมากนะ แล้วต้องบอกว่าหนูเป็นคนน่ารักด้วยไง เวลาที่อยู่ใกล้ใครนะ หรืออยู่ใกล้เขาเนี่ย เขารู้สึกอบอุ่น เขารู้สึกสบายใจ เขารู้สึกได้รับพลังงานบวก เขารู้สึกสดใส เขา เขารู้สึกว่าโลกเขาสดใสเลยเวลาที่มีหนู แต่พอหนูนิ่งเงียบหายไป มันทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจเลย ซึ่งจริงๆแล้วการมีกันอยู่เนี่ยก็รู้สึกดีแหละ แต่ลึกๆก็มีความหึงหวงห่วง มีความกังวลใจ มีความรู้สึกไม่สบายใจ มีความรู้สึกอยากจะเสียกันไปอยู่แล้วอ่ะ แต่พอหนูนิ่งเงียบไป ความคิดถึงทำงานเต็มที่ ความหึงหวงก็ทำงานด้วยเช่นเดียวกัน ความกังวลใจ ความไม่สบายใจ ความรู้สึกกลัวที่จะเสียไป ก็ทำงานหนัก ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะนั้นการที่หนูนิ่งเงียบหายไปนะถามถ้าถามว่าทำให้เขารู้สึก คิดถึงได้ไหมแน่นอนได้นะคะ และนอกเหนือจากความคิดถึงที่มันเกิดขึ้นต้องบอกเลยความหึงความหวงความห่วงความรู้สึกกลัวเกิดขึ้นในจิตใจเขาด้วยเช่นเดียวกันเพราะตัวหนูค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ในตัวเองหรือว่า มีพลัง มีพลังบางอย่างที่ทำให้เขาสามารถรู้สึกกลัวที่จะเสียหนูไปได้หรือว่าอาจจะมีความรู้สึกหึงหวงห่วงได้ได้อย่างง่ายดายเหลือเกินนะคะเออเพราะส่วนหนึ่งอย่างที่บอกไปหนูมีความน่ารัก หนู take care หนูดูแลเอาใจใส่หนูเป็นพลังงานบวกหนูมีเสน่ห์หนูมีคุณค่าที่เขาก็รับรู้เลยว่าเขาจะหาคนน่ารักแบบหนูเนี่ยได้ยากนะหรือหนูอาจจะมีพลังงานอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่า เขารู้สึกผูกพันกับหนูเป็นพิเศษรู้สึกโหยหารู้สึกนึกถึงรู้สึกคิดถึงตลอดเวลาหรือรู้สึกว่าแค่ได้เจอหนูอ่ะเขาก็ได้รับพลังงานดีๆมากมาย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหนูนิ่งเงียบหายไปทำให้เขารู้สึก กลัวรู้สึกเสียดายรู้สึกเสียใจรู้สึกกังวลใจรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกหึงหวงห่วง ความรู้สึก กังวลกระวายใจมันถาโถมมากๆอืมเพราะฉะนั้นตัวหนูค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลต่อเขามากๆการมีอยู่ของหนูมีอิทธิพลต่อเขามากๆและการที่หนูนิ่งเงียบหายไปก็มีอิทธิพลต่อเขามากๆทำให้เขารู้สึกนึกถึงคิดถึงหึงหวงห่วงกลัวจะเสียหนูไปกังวลใจไม่สบายใจได้มากมายเลยทีเดียวอืมเนาะ เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยการนิ่งเงียบของหนูส่งพลัง และส่งผล ส่งอิทธิพลเต็มที่กับเขาได้อย่างแน่นอน ทำให้เขาคิดถึงได้มากทำให้เขาหึงมากทำให้เขาหวงมากทำให้เขากลัวมากทำให้เขากังวลใจมากทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจได้มากเลยทีเดียวโอ้นะ ใครแล้วก็นายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของหนูนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งกด see first กับแม่หมอด้วยในทุกๆช่องทางเลยนะถือว่าเป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลยสำหรับใครที่อยากจะมีหัวข้ออะไรที่อยากจะให้ดูเนาะหรืออยากจะให้ทำ Pick a Card แบบนี้คอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะจะได้หยิบหัวข้อของคุณเรื่องราวของคุณมาทำ Pick a Card นะคะจะได้ เขาเรียกว่าเป็น guideline หรือเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตกันได้ไม่มากก็น้อยนะคะแล้วก็ย้ำอีกทีสำหรับใครที่รู้สึกว่ากองนี้มันยังเหลื่อมยังยังไม่ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่อย่าลืมไปฟังอีกกองหนึ่งนะคะหรือถ้าใครรู้สึกว่าสับสนนะก็ฟังไปกันทั้งสองกองนั่นแหละแสดงว่ามีพลังงานของเราซ่อนอยู่เนาะโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย